เอาดิครับ
เอาว่ะจังหวะนี้ทุบกันว่ะ
เอ้ยโจรพลาดโจรพลาดเออจึ๊บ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 พี่พี่เอ้ยเอ้ยพี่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 เลือดหมดแล้วพี่เลือดหมดแล้วพี่โดนกูแล้ว
เฮ้ยพี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่ เออเด้าโชว์ไปดิเด้าโชว์ไปดิ ลูกแคนกับหัวแคนตอนนี้กำลังขิงครับเบอร์หนึ่งของแคนกับเจ้าพ่อแคนนะครับผมดูดิวันนี้ใครจะนั่งเป่าแคนนะครับ
เออแมนมึงเรียกกูกับพี่ใหม่มาทำอะไรวะ
ฮะ อะไรเรียกมาอ๋อไม่ก็เห็นมึงบอกว่าพี่ใหม่เก่งเก่งนะเก่งหนาใช่ไหม
เอาเขาเป็น support เบอร์หนึ่งช่องกูเลยนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใครบอกว่า
เอ้ย
support มือหนึ่งผมอะ carry มือหนึ่ง
โอ
อ้าวเก่งขนาดไหนวะพี่เคยเคยวัดกันยังเคยวัดกันยังสองคนอะถามแค่นั้นแหละ
้ ยขิงเก่งอีกอะ วัดทำไมกูกับพี่เขาเป็นเออพี่น้องกันจะให้เสียทำไมวะ
แล้วมันจะรู้เหรอใครเบอร์หนึ่งอะงั้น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 พี่ใหม่ก็ทำ
เออ
TMP ได้ดิอะ
เออที่จริงแต่ต้นต้องมา sup ผมให้ผมเล่น
เออ
โอ้ยพี่พี่พี่พูดอย่างนี้นี่มีเรื่องอะนะ
ก็ก็หนึ่งหนึ่งได้นะ
ก็เข้ามาแล้วก็หนึ่งหนึ่งดิเออบังคับเล่นลิ้นนะเฮ้ยเอาดิต้นกลัวต้นปอดต้นปอดออก
โอ้ย
เออ
จากเกมต้นปอดออกจากเกมเลย
ยก support แบบนี้ยก
อ่ะอ่ะเอาดิเอาเอาลองดูงั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่ผมให้พี่เลือกตัวก่อนเลยว่าอยากเล่นตัวอะไรเดี๋ยวผมสร้างห้องให้
เอ้ยต้น
นะ
อ่ามึงจะสร้างห้องใช่ป่ะ
กูสร้างอยู่เนี่ยสร้างอยู่
มัน มันมันมันแค่เล่นมันไม่เล้าอ่ะเพื่อน
อืมมึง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 มีพิรุธอ่ะนี่เล่นลิ้นแล้ว
มันไม่เล้าอ่ะโอ้โหมึงมึงบอกพี่ใหม่เขาเก่งอ่ะหรือว่ามึงกลัวถ้าเกิดเอางี้ใครแพ้ออกจากแคนไป
โอ้โห
โอ้โห
มัน มันต้องยกหัวแคนให้ผมอะถ้าผมชนะ
อ้าวเอ้ยอ้าวเอ้ยโดนเกย์ว่ะต้น
ใช่ปะ
พี่ใหม่พี่ไปสมรู้ร่วมคิดอะไรกับมันวะเนี่ยพี่
มันต้องยกหัวแคนให้
พี่ต้องอยู่ฝั่งผมดิ
เออ
แคนเนี่ยต้องยกให้ผมไปเลยดีกว่าแล้วออกจากแคนไป
ไม่งั้นคุณหลอกลวงนะครับว่าพี่ใหม่เป็นคนกดให้คุณเล่นทุกเกมนะครับคุณต้น
เอาเอางี้ผมขอไม่ออกจากแคนแต่ผมให้ถ้าผมแพ้ผมให้พี่เป็นหัวแต่ผมขอเป็นรองหัวก็ได้อะ
เออ แล้วแล้วแบบว่าผมก็อยากจะเตะเมื่อไหร่ก็เตะได้อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เล่นลิ้นมาเฮ้ย
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่แล้วแหละเอางี้แต่ถ้าพี่แพ้พี่กดออกแคนนะ
ได้โอ้โหไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
อันนี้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 พี่ต้องจริงจังอะนะ
ไอเวนที่มึงไม่ยอมกดออกแคนให้พี่ใหม่กดออกไอ้บ้า
<laughs> ก็กูเป็นหัวแคนกูขอเป็นลูกแคนไม่ได้เหรอวะ
เราจะเราจะไปกลัวอะไรอ่ะผมชนะอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในห้องเลยเดี๋ยวผมสร้างห้องแป๊บนึงอ้าวพี่ใหม่ดูจาก เอ็ม เอ็ม อาร์ ก็รู้อยู่แล้วอะทุกคนดูดิ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดต่อสิบสาม
คนปั๊ม
อะไร อะไร เอ็ม อาร์ ดูกู
เฮ้ย
Immortal แค่รวยแค่รวยโอ้โห
กูอี <laughs> เออเอาดิมาดู Immortal กันรวยใครจะชนะ
เออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้คุณสมพีนะครับผมเป็นกรรมการในเกมนี้แล้วกันจะได้มีพยานนิดนึงมากดหาห้องเลยไอ้กดสร้างห้องเลยพี่ใหม่ผมให้พี่เลือกแล้วกันว่าพี่อยากเล่นตัวอะไรตัวเดียวกันหนึ่งนาที
ได้ครับ อืม
เอาแบบที่เขาหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่าเนี่ยเซฟเลยดีกว่าไหม
เปปโบด้วยผมบอกเลยว่าผมไม่หมูนะพี่
อ๋อใช่ใช่
มีหรือเปล่าอวตารมีหรือเปล่า
ต้นต้น
เอ้ยผมมีทุกตัวผมพูดเลยอวตารเป๊ปเนี่ยเอาตัวไหนดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลือกก่อนผมเอา
<laughs>
กูเลือก
นี่
ตัวที่
ตัวผอมๆก่อนไหม
เป๊ปเป๊ป นี่สึกเป๊ปชนเป๊ปเหรอ
เลือกตัวผอม
โอ้โหพี่เป๊ป
เป๊ปชนเป๊ปเหรอ
นี่เลยตัวตัวม่วงไปเลยโชว์ rank Immortal ไป Legendary
เฮ้เป๊ปหรือธานอส
ก็มาดิจะเตะให้หงายท้องเลยไอโดไอโด
อ่า
จริงนะครับ
มันยังไม่จบไงทุกคนคือต้องมีสกอร์ด้วยคุณพี่ใหม่
ไม่ต้น ต้น
กี่คิว
แนนแนน
อ่ะอ่ะพี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่
ต้นปักวอร์ดตรงไหนบอกด้วยนะ
ได้พี่
<laughs> เอ้ยมันพี่ใหม่
เฮ้ยกระซิบกระซิบต้น
ทุกคนดูดิเขาสุมหัว
เขา
เขาลุมเราอะ
เขากระซิบเขากระซิบ
เออมึงอย่าอวดรู้ดิเขากระซิบกันในบ้า
ออกกระซิบใช่ไหมกระซิบโอเคไม่รู้ไม่รู้
ห้าตัวไปห้าตัวผมจะได้ตบแบบมันมือหน่อยห้าตัวตัวเดียวมัน
เดี๋ยวมันร้องไห้
ห้าตัว
น้อยเกิน
พี่ใหม่
อ่ะห้าตัวกับสองป้อมอย่างนี้ป่ะปกติมันจะเล่นสามคิวสอง tower
ไอ้ป้อมมีป้อมเดียวเท่านั้น
ได้
ป้อมเดียวด้วย
ป้อมต้องมีป้อมเดียวเท่านั้น
มัน
อ่ะห้าตัวหนึ่งป้อม
ป้อมแรกไม่แตกก็ห้าตัวไปแล้วตัวต้นน่ะยังจะเอาป้อมสองอีกอ่ะ
โคตรชอบคนขิงเลยทุกคน
ก็รู้ครับต้นออกจากเกมเลยก็ได้เพื่อนจริงๆกูรู้เสียแหละไปเป็นลูกแคนไปไอ้เง่าไป
โอ้ย คืนนี้นอนหลับอีกแล้วได้แคนมาทั้งแคน
โอเค มาตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม
ไอ้ตัวละครผมอยู่ไหนนะเฮ้ย
ตัวละครคุณอยู่บนฟ้ามั้งที่หมายมึงเป็นกรรมการไอ้แมน
เอาเหรอ
โอ้โหเจ้าตัวละครเฉยเลย
สวัสดีครับผมแมนโอ้แมนมา entertain คลิปนี้นะครับผม
อ่าเขาเป็นกรรมการนะ
รับบทหน้าที่บรรยายใช่ดูครับผมฝั่งตัวคุณต้นนะครับอวตารครับผมลูกลูกธานอสครับ
นั่นนะเอ้ยจะบอกว่าตัวเนี้ยเป็นอวตารที่ต้อง rank Immortal หรือ Legendary ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นมันเป็นรางวัล
อืม
season เนาะสวยงามไปอีก
เอาพี่ใหม่ไม่มีเหรอพี่
เอ้ยพี่ใหม่มีที่ไหนอะเขา rank Silver พี่ใหม่
บอลไหม
อ่าพี่ใหม่หลับหลับแล้วเนี่ยพี่ใหม่นอนหลับแล้ว
อะ
ไอ้เราไปฟาร์มบนได้ไหมให้เขาฟาร์มกลาง
เฮ้ย ได้พี่
เออมัน
พี่เดี๋ยวต้นมันร้องไห้พี่ค่อยๆเล่นพี่
อี เอาพี่อย่างนี้นะที่เราคุยกันไว้คือห้าคิวใช่ไหมกับหนึ่งป้อม
อ่าฮะ
คิวเยอะว่ะห้าตัวนะกับหนึ่งป้อมถ้าป้อมแตกป้อมเดียวก็คือชนะเลย
อืม ใช่ป้อมตุ้มตามปุ๊บก็คือจบเกมครับผม
อืม โอเคอันนี้เป็นโหมด normal ด้วยโอ้ยไม่เคยไม่ได้เหงื่อตกแบบนี้มานานแล้วดูมือผมเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย
เป็นไรอะครับเป็นไรกับโตะครับ
กลัวไง
ร้อนครับร้อน <laughs> ไม่มีอ่อน
มันเป็นความกลัวส่วนบุคคล
ตอนนี้นะครับ
ให้นะผมบอกเลยพี่ออกแค้นนะครับแพ้
ตอนนี้สอง้วิผ่านไปนะครับผมแต้มระหว่างคุณใหม่กับไอ้ต้นนะครับผมยังศูนย์ศูนย์นะครับผม
ได
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
ยิงเองเดินไม่ถึงได้ไหม
เอาเหรอพี่
คลิปยังไม่ชนกันเลยเนี่ยมึงก็รีบเกินไอ้หนึ่งตาปะละหนึ่งตาปะละเราอ่ะอึดจึ๊บเฮ้ยเขาดีนายผมได้เฮ้ย
อ๋อเหรอพี่ เอาเด้าโชว์ไปหนึ่งเด้าโชว์ไปสิบดอก
โอ้ ยพี่ใหม่กูเอาเรื่องว่ะ ขอโทษที
เฮ้ย
เอาว่ะเฮ้ย
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้ไอ้ไอ้ต้นตันแล้วพี่ใหม่
ขอโทษทีพี่เอ้ยตันกลับมาเอ้ยขอคนละตุ๊บปะละพี่
ครับผม
เฮ้ยจะโยนเหรอ
อ
เอาว่าพี่ใหม่
ี
จะโยนเหรอ
บอกว่ารุ่นพี่เป็นไรรุ่นพี่เป็นไรรุ่นพี่เป็นไรกูไม่ได้เป็นไร
เออ
<laughs> คีมึงร้องเหรอ
ไม่ใช่ใช่เมื่อกี้พี่ใหม่โดนคลิปมันบอกรุ่นพี่เป็นไรรุ่นพี่เป็นไรพี่ใหม่บอกเป้า
เออ นะพี่ดีนายได้ผมก็ดีนายได้นะพี่เออชึบปึ๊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 บคลิปมาพี่อาจารย์มานาหมดพี่เออชึบ
เรียบร้อยครับผม ลูกน้องเตะต่อยปุกปัก
อ
เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิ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 ครับ
ื ม
ไอ้นี่มันรอไอ้นี่มันรอไอ้ตัวม่วง
เออสักทีผมว่าสักทีผมว่า
นี่จะเป็นศึกตัดสินนะครับผมว่า
แอนมันต้องเป็นของผม
ระหว่างหัวแคน ระหว่างหัวแคนกับคุณพี่ใหม่ที่เป็นสุดยอดในแคนนะครับผม ดูดิใครแม่งจะเป็นแค่หัวแคนหรือเปล่าหรือว่าพี่ใหม่จะเป็นสตัน
เฮ้ยอย่างน้อยกูก็ได้เป็นรองแคนว่าถ้ากูแพ้
<laughs> เอาโหดูดิมึงมึงออกจากแคนไปเลยมึงมานั่งเป็นลูกกระจอกก็ได้มาเป็นรองคงรองแคนโอ้
เออใครก็ให้เป็น
ถามพี่ใหม่ยังถามแค่นั้นแหละถามพี่ใหม่ยัง
<laughs>
เออผมจะเขี่ยวเมื่อไหร่ก็ได้นะ
เออ เอ้ยมานาเก็บไว้ทำไมต้นถ้าถ้าอย่างนี้มึงมึงปล่อยให้พี่ใหม่ออก burn burn mana ทิ้งไปเลยปะ
เฮ้ย
<laughs> จังหวะนี้พี่ใหม่เติม mana โชว์ไปนะครับผมต้นอิจฉาครับต้นอิจฉาอยากอยากวิ่งไปหาพี่ใหม่แต่พี่ใหม่ไม่คุยด้วยนะครับผมเพราะมัน
ก็เติมมานาโชว์ด้วยทุกคน
เออ
กระจอกเกินไปแหมมาตีต้นไม้ฝั่งบ้านคนอื่นอีกไอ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 จะด่ามึงยังไงดีวะชีวิตเนี่ย
มึง <laughs> มึงเป็นกรรมการจริงไหมเนี่ยชิบหาย
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อนี่ผมเป็นกลางสุด
มึง เป็นกลางหน่อย
จังหวะนี้เลือดคุณต้นลดไปอยู่ประมาณประมาณ
โอ้ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเลือดที่เต็มนะครับแต่พี่ใหม่เราโหดครับสตันไปแล้วโดดเตะกระเด็นไปเลยครับผมเอาตายนะตายนะไอ้โง่ตายนะไอ้โง่ตาย
อันแน่ จะเล่นเหรอพี่จะเล่นเหรอพี่
เออเล่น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 
เล่นลิ้นพี่เล่นลิ้น
ทำเป็นมือเร็วรู้นะทำอะไรบ่อย
<laughs> ทำอะไรบ่อยวะ
<laughs> ไปดี
ซักซักผ้าล้างจานแน่ๆสาวไวขนาดนี้
ใช่ พี่ใหม่อย่าไปให้เขาหลอกเลยพี่ โหนี่พี่พี่อย่าไปให้มันหลอกมันมันมันเล่นไม่เก่งหรอกไอ้ต้นมันได้แค่
ฮะ
step ไปเฉยพี่
งั้นงั้น
อืม
งั้นงั้น
ใช่พี่ เอาวะจังหวะนี้โอ้โหต่างคนต่างแม่นแม่นครับเก่งมากครับกับคีปครับผมตอนนี้
แมน แต่ต้นแต่ต้นมันปักบอร์ดตรงไหน
เฮ้ย
อ๋อตอนนี้ยังจังครับพี่ยังยังครับพี่ยังยังไม่
เฮ้ยมึงมึงมึง เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะฮะ
มึงโกงแล้ว ผมว่านะพี่
เฮ้ยมีรูนด้วยวะมีรูนด้วยวะ
เราลด เดี๋ยวเดี๋ยวรูนไม่ได้รูนไม่เก็บรูนไม่เก็บ ผมว่านะพี่
<laughs>
เราเราอย่างนี้ดีกว่าเราเราเราสามตัวพอดีกว่ามันนานเกินไปผมต้องการอะไรที่มันรวดเร็วกว่านี้
เฮ้ยคุณคุณคุณแพ้แล้วจะร้องอ่ะ
ไม่ไอ้แคนทั้งแคนเลยนะไม่เอาแล้วเหรอ
เออ
มันมันนานไปพี่ผมชอบอะไรที่มันรวดเร็วทันใจ
เอ๊ะ แคนทั้งแคนไม่เอาแล้วเหรอ
เอาแค่ก็นั่นแหละก็ได้รู้ผลเร็วๆไงใช่ไหมใครยากแท้ใครยากใครเย็นแท้คนนี้
อ่าไม่ไม่ยากหรอกแต่คุณเล่นไม่เก่งเองอ่ะคุณมีเลือดติดตัวแต่พี่ใหม่ไม่มีโกงเว้ย
เอาดิ เอาดิครับ
เอาเอาว่ะจังหวะนี้ทุบกันว่ะ
เอ้ยโจรพลาดโจรพลาดเออจึ๊บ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 พี่พี่เอ้ยเอ้ยพี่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 เลือดหมดแล้วพี่เลือดหมดแล้วพี่โดนกูแล้ว
เฮ้ยพี่ใหม่พี่ใหม่ เออเออเดาโชว์ดิเดาโชว์ดิ เออให้มีเด้าโชว์เด้อดังเด้อว่ะเด้อดังเด้อเด้อเด้อโอ้โห
เอ้ยเอ้ยจึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย
ต้นโอ้โหต้นเก่งกว่าเพื่อนโอ้บอกแล้วพี่ใหม่
โอ้ย
พี่ใหม่ฝีมือพี่ยังไม่ถึงผมบอกแล้ว
ได้ไปก่อน
จังหวะนี้คุณต้นได้ไปหนึ่งคิวนะครับผมแต่ยังว่ายังไม่จบนะครับผมมันยังเหลืออีกสองคิวกับอีกหนึ่งป้อมแต่ตอนนี้พี่ใหม่มึงมายังพี่ <laughs> กลับมาเร็วๆครับพี่ <laughs> ใหม่มาว่ะต้นพี่ใหม่มาว่ะวอสองวอสองเปลี่ยน
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
พี่ใหม่วอสองเปลี่ยน
อันนี้คือเสียงอะไรวะ เสียงวอมึงเหรอไอ้แมน
เสียงวอเสียงวอกูซื้อกูซื้อมาเพื่อน
เฮ้ยแมน
โอ้
เอาดีๆเอาไงดีวะ
ครับพี่ ตอนนี้ตอนนี้ต้น
โอเค
เราต้องยึดแคนมาให้ได้เฮ้ย
ต้นไม่มีหมอนพี่ใช่พี่ตอนนี้ต้นมันมีเกาะเกาะที่จะออก iron iron เหรอพี่มีเกาะ iron อันนึงแล้วก็ไอ แหวนเหมือนของพี่เลยแล้วก็ power แล้วก็มีกินต้นไม้สามอันพี่ใหม่มันวิ่งมาหาพี่
โอ้โหละเอียดขนาดนี้มึงเอากูไปเอากูไปเล่นเลยไหมรหัสเนี้ย
เฮ้ย
<laughs>
มึงเอารหัสกูไปเล่นเถอะเราจะแม่นขนาดนี้
กูไม่ได้โกงนะพี่ใหม่ก็ไม่ได้โกงนะ
เออไม่ได้โกง
อืม
ผมอยู่เฉยๆแมนมันบรรยายไง
ใช่ผมเป็นผู้บรรยาย
อ๋อแมนมันบรรยายเฉยใช่ไหม
ใช่
ไปก่อนปั๊มมะนาว
พี่ใหม่ครับไอ้ต้นมันทิ้งของพี่
อืม
ทิ้งยาแดงเด็กเนี้ยมันทิ้งยาแดงเติมมานะ
จังหวะนี้ต้นได้รองเท้าแล้วนะครับผมพี่
เฮ้ยจะมาปาผงปาฝานรับมาคมๆก่อน
อืม <laughs> คำพูดคำจาพี่ก็เยอะจริงๆเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอาว่ะแม่งลูกแคนกับหัวแคนตอนนี้กำลังขิงครับเบอร์หนึ่งของแคนกับเจ้าพ่อแคนนะครับผมดูดิวันนี้ใครจะนั่งเป่าแคนนะครับ
เดี๋ยวจะไล่กลับไปเป่าคลุยด้วยอันนะ
อ๋อ
อันนะอันนะ
เอาดาวดาวโชว์จังไหนมันก็บอกฮู้ครับผม เอาว่ะจังหวะนี้ตึงครับพี่ใหม่ตึงครับอ่าโชว์เด้าไปโชว์เด้าไปเอาพี่ใหม่พี่ใหม่พี่
นะ
พี่พี่จะแพ้ไม่ได้นะพี่ต้องโชว์ศักยภาพแล้วพี่
อุ้ย
เฮ้ยอ้าว
อ้าวอ้าวมีเด็กหิวมีเด็กหิวโยนกันนะครับผมพี่ใหม่อีกตึบพี่ใหม่พี่ใหม่พี่ใหม่
อุ้ยเดี๋ยว ยากยากผมบอกเลยยากพี่อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ยเด็กมันเด้
อันแน
ยเอ้ย
อดังเด้อพี่เด็กมัน่เด้อดังเด้อพี่อ้าวพี่ใหม่อย่า
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยลูนลูนเป็นบล็อก
เกมพลิก เฮ้ย
เฮ้ย
ปึ๊บไปดิพี่โอ้โ
เก็บรูน
ให้
เก็บรูนเอส
ห
ให้ก็ได้
เอาไม่ทำเก็บรูนไม่ได้หรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันวินวอล์กหายไปไหนทั้งคู่เลยชิบหาย
แก เอาพี่ใหม่ก็ตายเหมือนกันเหรออ๋อ
ใครเก็บวินวอล์ก
ยี่สิบสี่แม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนตอนนี้วินวอล์กหายไปจากหน้าจอแล้วครับผู้เล่นครับผม
แบบนี้อีกตัวเดียวใช่ไหมพี่เราอันนี้คือจบเลยบ้านหรือห้าตัวสรุป้
เอ ยยังนี่
ห้าตัวโอ้โหตัวตัวตัว
เอาห้าเลยเหรอ
เออห้าตัวมึงฟังผิดปะต้น
เดียว เอออ่อนหรือเปล่าอ่อนก็
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าสามตัวไม่เหรอพี่
เอาเอาจริงโกงป่ะเราอะโกงป่ะถามจริงอยากโกงใช่ไหม
เอาเอาหัวแคนมาเลยก็ได้นะถ้าไม่อยากเล่น
เอาหัวแค่เลย ห้าก็ห้าพี่โอ้
ลูกเพจ TMP จำไว้นะหัวแคนคือผมเข้าใจไหม
เออดูดิอะไรอ่ะอ้าวพี่ใหม่พี่ใหม่พี่โอ้พี่มันแรงไปเปล่าพี่
เอาดิ เอาดิ อุ้ย
มันมันเหมือนเหมือนมันทำพี่แรงกว่ามันนี่นะพี่
เติมเลือดเร็วเว้ย
เฮ้ย อันนี้
จังหวะนี้
อันนี้
พี่ใหม่เหมือนแบบว่านักดุดเลือดในตำนานเพิ่งจะได้รองเท้ามาหนึ่งข้างนะครับซึ่งเดินยังไงก็เจ็บตีนครับ
คนบ้าอะไรใส่รองเท้าข้างเดียวเขาต้องซื้อสองข้างแล้วพี่
เออมึง มึงเออใช่พี่ใหม่พี่พี่ต้องใช้แผนผมเอารองเท้าสองข้างพี่
อันนะอันนั่นนะเฮ้ยพี่เอ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บมา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ใหม่จังหวะนี้จังหวะนี้พี่ใหม่บิน
นี่มานี่พี่อาจารย์เฮ้ย
เฮ้ยต้นพี่ใหม่บินไปไหนอะ
เฮ้ยกับเมื่อกี้เมื่อกี้เก็บวินวอล์กไว้เลยพี่เก็บวินวอล์กไว้เลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยผมยังไม่รู้ รออยู่รออยู่
อะ
เอ้ยหาหาไม่เจอเอ้ยพี่ใหม่บินไปไหนพี่
รออยู่รออยู่
อ๋ออ๋อรออยู่ยังไม่ตายนะพี่เนาะยังยังยัง
ยังยังยัง
อ๋อโอเคครับโอ้โหสุดยอดพี่ผมผมเชื่อผมเชื่อใจพี่พี่ พี่พี่พี่พิมพ์ก็ได้นะพี่ว่าการประกอบร่างเสร็จสมบูรณ์นะพี่
เดี๋ยวนี่เป็นคำพูดของบอทไหมเหรอ
เอาเหรอ
มึงจะมาผสมกันไม่ได้นะ มึงหาว่าพี่ผมเป็นบอทเหรอ
เอาแล้วครับผมตอนนี้ผ่านมาแล้วเก้านาทีนะครับผมคุณต้นคิวพี่ใหม่ไปแล้วสองตัวอีกตัวหนึ่งพี่ใหม่บินไม่ตายไปโผล่บ่อนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามดิสามดิเฮ้ย
เออสองสองสองนะสองนะอย่าโกงนะ อ้าวว่ะตายว่ะมีเด็กตายว่ะมีเด็กร้องไห้ว่ะแต่แต่เขาไม่ตายอ่ะพี่
โอ้ อ้าวพี่
เฮ้ยมันได้ว่ะแม่
ความตายมันเจ็บนิดๆพี่แต่การเกิดนี่
<laughs> ความใจมันเจ็บนิดๆใช้ได้ใช้ได้เด็กคนนี้
ความตายไม่น่ากลัวแต่การเกิดมันเจ็บนิดๆโอ้ผมรู้แล้วพี่พี่สู้มันไม่ได้เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวที่มาส่งของพี่พี่ดูตัวมันเนี่ย
อืมกูเป็นอีเจี๊ยบ <laughs> กาลากินีอีก
อะไรเนี่ย รีบด่วนนะพี่ เอาอ่ะพี่จังหวะนี้ต้นไปนั่งคุยกับบ่อน้ำนะพี่เพี้ยนนะครับตอนนี้เพี้ยน
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนไม่ไหวจริงๆว่ะแม่ง
เฮ้ยคุณโกงอ่ะพี่ใหม่ไม่เคยได้กลับบ้านเลยนะต้น
เฮ้ยกูส่งกลับไปสามตัวแล้ว
เออ
<laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาบินกลับไงที่มึงเตะไงเพื่อน
อ๋อ
เอาอ่ะพี่ใหม่จังหวะนี้ต้นต้นกลับมาแล้วพี่พี่อ่ะป้อมแตกไม่ได้นะพี่เอาอ่ะจังหวะนี้สิบนาทีนะครับสิบนาทีผ่านไปนะครับผมความได้เปรียบของพี่ใหม่นะครับผม น้อยกว่า
<laughs> สั้นๆได้ใจความ <laughs> น้อย
ใช่ <laughs> ให้ดูสถิติหน้าจอ
เฮ้ยพี่แอบไปเก็บรูนแล้วเนี่ยโอ้ยพี่
เอาว่ะจังหวะนี้
เฮ้ย รูนวิ่งเร็ว
ใส่รองเท้าสตั๊ดว่ะมึงโดนแล้วมึงโดน
พี่
ตกใจตกใจ
พี่มันโกง เฮ้ยรูนวิ่งเร็ว
เอาว่ะนี่มันเป๊ปหรือเดอะแฟต
พี่
เบอร์ครับ
โอ้รูนวิ่งเร็วมาเฉยอะทุกคนต้องยังต้องเป็นคนยังไงเนี่ย
ต้นเบอร์ มึงรู้ว่าพี่ใหม่ พี่ใหม่วิ่งมาจากเชียงใหม่นะเมื่อกี้พี่ใหม่วิ่งมาจากเชียงใหม่นะกูเห็นนะ
อืมเชียงใหม่เลยเหรอ
เออ
ใช่
โอ้ นึกว่าพี่ตูน <laughs> วิ่งลงเบตง โอ้มาเร็วมากวิ่งเอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเข้าข้างหน้าไม่ได้ก็เข้าข้างหลังแล้วก็แป๊ก
อันน่ะ
เอ้ยเอ้ย
ไปหนีดิพี่รออะไรล่ะพี่
เอ้ยพี่เอ้ยชัปเป้ยมา
ไม่ต้องรอ เออเตะไปนะพี่เออ
เอ้ ยเอ้ย
จะเอายังไงอะพี่เออมันทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วมันทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วป้อมพี่ยิงแล้ว
เฮ้ยมันตีกูแมนแมน
โอ้พี่ เอาละครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมดูทรงแล้วต้นน่าจะเสียหัวแคนไม่พี่
เฮ้ยแมนต้องใส่ว่า แคนมันจะไม่เป็นของเราอ่ะ
พี่ ผมผมได้ยินพี่ว่าก่อนเข้าเกมพี่บอกว่าใครคิวได้ห้าตัวต้องเสียแคนพี่
<laughs> มันเกิดมันเล่นลิ้นเล่นลิ้นกรรมการคนนี้
<laughs>
ได้ ได้
เออ
กรรมการคนนี้มันเล่นลิ้น
มันใกล้แพ้แล้วพี่มันใกล้แพ้แล้ว
มันอาจจะห้าสี่ก็ได้นะแมน
เออใช่พี่พี่ออมมือใช่ไหมหรือพี่กากพี่
เรามาดูกันต่อ
เออออมไม่อยู่ออมไม่อยู่
บอก อ๋อ พี่พี่รีบมาเลยพี่ป้อมพี่จะไปแล้วพี่
เอ้ยมันตีไม่หยุดเลยว่ะดูดิเฮ้ยโอ้เด็กมันตีไม่หยุดอ่ะ
เออดูดิเด็กเด็ก เด็กกลัวแพ้อะพี่
ดูดิโอ้กลัวแพ้จัดอ่ะดูดิ
ผมกดเปิดเกาะป้อมให้แทนพี่ได้ไหมเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวรอก่อน
พี่ใหม่พี่ อ๋อได้ได้พี่
<laughs>
อ๋อ
นี่อันนี้กระซิบนะผมไม่ได้ยินใช่ไหม
<laughs> รูน รูนรูนตอนนี้เป็นรูน regen ครับ
งั้นเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวรอใกล้ตายก่อน
หรือไม่เอาเถอะ
ได้พี่ไม่เป็นไรพี่เราใกล้ๆตายวิ่งไปเก็บ regen พี่
อืม
ไอ้
นี่กดฮิวสู้ด้วยอ่ะ
ต้นมาแล้วนี่เข้ามาในเกมแล้วครับผมโอ้ จังหวะนี้ต้นแบบว่ามือสั่นนะครับผมอยู่แต่หน้าป้อมนะครับเด็กเก่งเขาไม่ทำกันอย่างนี้แน่ๆครับ
คลิปดันมาชิบหาย
ดูล่างหรือบนแมนแมน
อ๋ออ๋อบนพี่บนพี่พี่
ล่างหรือบน เอาเลย
โอ้จะปรึกษากันมั่วเลย เดี๋ยวมึงจะโกงกันไปไหน
โกงอะไรอ่ะพี่ใหม่ผมพูดว่าอะไรเมื่อกี้นะผมบอกว่าผมจะไปบนศาลแถว
เออ เออ
อ๋อ
แถวอะไรนะพี่แถวรัชดาพี่
โอ้โหสารแล้วว่ากูไปด้วยดิเจ้าพ่อโพไซดอนไหมเนี่ย
โอ้ยตัวเขียวมาเลยมึงเอ้ยหลวงปู่เข็มอภินิหาร
เออจึ๊บ
อันนั้นน่ะแน่
เอ
อันแน่เอ้ย
อนี่เอาว่ะเอา เด็กมันหยองอะพี่เอ้ยมันใช้ power อะพี่โอ้พี่อย่าไปยอมนะ
เอออย่าไปกลัวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเด็กมันลองของอะพี่อะไรอะไม่กล้าเข้าเขาเรียกปอดใช่ไหมพี่
เอ้ยพี่หน้าสั่นนะพี่
อ่า
เอ้ย
เอ้ยพี่ใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยพี่ใหม่พี่ใหม่เอาพี่
ไอพี่พี่
ว้ายโอ
เจ็ดเก
้
เอ่อปุ่ม
เด็กมันมีฮิวแมนโอ้
เอากดก่อน
อ้าวอ้าวโง่อ้าวคนโง่
ป้อมเดียวมันแตก
จบจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเค
อ่ะ
ได้ยอมยอม
อ่ะโอเคพี่ออกแคนนะตามที่เราคุยกันไว้นะโอเคเดี๋ยวออกไปก่อน
ได้ได้
พี่ใหม่พี่
ฮะ
กูช่วยมึงตั้งแต่ต้นเกมเลยครับพี่
โอเคเกมนี้เราก็จบเป็นสกอร์ห้าต่อสองนะครับผมนะฮัลโหลพี่ตกลงออกแคนยังเนี่ย
ฮะ
ผมยังเห็นพี่ on clan อยู่เลยตัวใหม่
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมที่อยู่ข้างล่างต้นเนี่ยเห็นไหม
ไหนไม่มี
โนเนมหนึ่งหนึ่งห้าสี่เนี่ย
โนเนมันไม่ใช่รหัสพี่พี่พี่เล่นตัวใหม่โซ
ผมกินเปลี่ยนแคนไวยังอ่ะพี่
เอ้า
ฮานไม่ใช่เหรอ
เอ้ามึงไม่ได้บอกห้ามเปลี่ยนรหัสนี่
ก็ต้นแต่ต้นบอกว่าให้ออกแคนแต่ต้นไม่ได้บอกให้ผมออกแคนอะไรเนี่ยผมก็มาออกให้แล้วเนี่ยดูดิ
พี่เล่นลิ้นอยู่
<laughs>
โอ้โหพี่ไม่
เอ้ย
โอ้ย
เนี่ย
ครบได้ครบได้
เนี่ยเห็นไหม
นี่นี่ นี่ผมต้องเอานี่ผมต้องมา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม reconnect ให้ดู
พี่คนนี้ให้ดูด้วย โอ้ยออกจริงวะทุกคนออกแคนจริงวะ โอ้ยแมนกับมึงมึงเป็นกรรมการนะแมนคุณ
เนี่ยดูดิ ออกแคนให้แล้วเห็นไหม
ฮะ
โอ้
สมพีคุณสมพีคุณเป็นกรรมการอ่ะ
เออ
แมนว่าไงแมน
อะไรอะไรเหรอไม่ไม่รู้ครับใครกรรมการเหรอ
เออก็ออกแคนเนี่ยก็ออกแล้วไง
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าโกงแต่ก็แพ้
โอ้โห
เออผมต้นตรงไหนเนี่ยมีแต่ต้นอ่ะโกงผมเก็บวินวอล์ก
อืม
เออ
โอ้โห
ไม่มีเลยผมอ่ะ
คุณโกงต้น
อย่างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ยอมนะพี่เอางี้ทุกคนพี่ใหม่เขา stream เพจเกมเมอร์หน้าหมีเว้ยเวลาเขา stream อ่ะพี่ใหม่บอกเลยว่าใหม่ใหม่ใหม่กากโดนต้นตบทุกคน
โอ้โห
<laughs> ทุกครั้งที่เขาขึ้น stream ในเพจนี้นะพี่ว่าใหม่กากโดนต้นตบนะอย่าลืมด้วยเพจเพจเกมเมอร์หน้าหมีนะครับผมเกมเมอร์หน้าหมีพิมพ์ภาษาไทยเจอเลยใน Facebook นะครับนะไปละโอ้โหเบื่อคนโกงว่ะแม่งเอ้ยอะไรวะไว้เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะทุกคนกรรมการแบบนี้อย่าเอาเข้ามาเป็นกรรมการเลยแม่งเอ้ยไปละสูญสลายไปวู้